ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในครั้งนี้ อาตมาก็ยังคงกระทำไปด้วยความมุ่งหมายว่า ศีลธรรมจะกลับมา โดยมีปรมัตถธรรมเป็นรากฐาน ต่อไปตามเดิม ครั้งที่แล้วมามีหัวข้อว่าพวกธรรมทายาทจะต้องมีนิพพานกันที่นี่และเดี๋ยวนี้ ในวันนี้ว่า ธรรมที่ใช้ธรรมะที่ใช้เฉพาะกรณีมีชื่อว่าธรรมสัจจะ คำนี้อาจจะแปลกหูท่านบางคน ท่านได้ท่านเคยได้ยินแต่คำว่าสัจธรรม ขอบอกกล่าว โดย ข่าวทั่วๆไปว่า ธรรมะทั้งปวงเรียกว่าสัจธรรมเรียกว่าสัจธรรม นี่เท่าไรก็สุดแท้เรียกว่าสัจธรรม แต่ธรรมะเฉพาะข้อเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีที่จะนำมาแก้ปัญหาของตนโดยตรงนั้น เรียกว่าธรรมสัจจะ สัจธรรมคือทั้งหมดธรรมสัจจะคือเฉพาะข้อที่จะเอามาแก้ปัญหาของตน เปรียบเหมือนว่ายาทั้งตู้หรือทั้งห้องที่เก็บยา มากมายนับไม่ไหว แต่ที่จะกินกันจริงๆนั่นก็มีเพียงยาอย่างเดียว หรือว่าหนังสือทั้ง ตู้ทั้งห้องสมุดมีมากมาย หลายหมื่นหลายพันเล่มแต่ที่จะศึกษากันโดยตรงนั้น มีแต่เพียงเล่มเดียว นั่นแหละ เปรียบเหมือน สัจธรรมกับธรรมสัจจะเมื่อรวมกันทั้งหมด เป็นสัจธรรม ถ้าเอามาใช้เฉพาะกรณีก็เรียกว่าธรรมสัจจะ ธรรมสัจจะจึงแก้ปัญหาเฉพาะกรณี สัจธรรมมีทั่วๆไป แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ก็ได้ แต่พอเอามาใช้ แก้ปัญหาหรือดับทุกข์ในกรณีใด ก็มีชื่อว่าธรรมสัจจะ เปรียบอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับว่าต้นไม้ ในโลกมีนับชนิดไม่ถ้วนนับชื่อไม่ถ้วน แต่ถ้าต้นไม้ต้นใดเป็นที่นั่งตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดแล้วต้นไม้ต้นนั้นก็มีชื่อว่าต้นโพ หรือโพธิไปทันที ทีนี้ก็จะได้พิจารณาดู กันต่อไป เพื่อจะให้เห็นว่า ธรรมะ มีสองประเภท คือ ดังที่กล่าวแล้วมีสองประเภทดังที่กล่าวแล้ว ธรรมสัจจะ ก็เป็น ตัวการที่จะใช้แก้ปัญหา ธรรมะที่เหลือนอกนั้นอาจจะเป็นเครื่องมือหรือเป็นอุปกรณ์ ตัวอย่างเช่น เราต้องการจะมีสติมีปัญญามีมรรคมีองค์แปด มีปหานะหรือมีภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ธรรมะชื่อนั้นเป็นตัวการที่จะใช้แก้ปัญหา เครื่องมือที่จะช่วยให้ ธรรมะตัวการแก้ปัญหาได้นั่นก็เรียกว่าธรรมะอุปกรณ์ เช่นฆราวาสธรรมทั้งสี่หรืออิทธิบาท ทั้งสี่ และอื่นๆอีก ซึ่งก็แล้วแต่กรณีด้วยเหมือนกัน ในการปฏิบัตินั้น จะต้องมีธรรมะข้อใดข้อหนึ่งเป็นที่แน่นอนลงไปว่าเราจะปฏิบัติเพื่อใช้กำจัดกิเลสหรือดับความทุกข์ ข้อนั้นข้อนั้น ธรรมะข้อนั้นเอามาทำเป็น สัจจะ หรือธรรมสัจจะ เรียกว่าเป็นข้อแรกของ ฆราวาสธรรมทั้งสี่ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า ได้แก่สัจจะธรรมะ ขันติจาคะ เอาธรรมะ ที่ต้องการโดยตรง มาเป็นธรรมมาเป็นตัวสัจจะ ข้อที่หนึ่งในหมวดฆราวาสธรรม แล้วก็ธรรมะที่เหลือ ธรรมะขันติจาคะเป็นเครื่องช่วย อย่างนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์ ยกตัวอย่างเหมือนว่าจะเลิกบุหรี่จะเลิกเหล้า ต้องมีธรรมสัจจะที่เป็นตัวปหานะ เพื่อจะเลิก มีความตั้งใจที่จะเลิกอย่างแน่วแน่ ก็เกิดเป็นตัวสัจจะหรือธรรมสัจจะ ขึ้นมาเป็นตัวแรก ครั้นแล้วก็มีธรรมะ คือการบังคับตนเอง ให้ทำเช่นนั้นอย่างเคร่งครัด ในบาในการบังคับจิตนั้น ต้อง ต้องกระทำกันอย่างกับว่าบังคับช้างสารที่ตกมัน ถ้าทำไม่ดีควานช้างก็จะตาย ควานช้างต้องฉลาดเพียงพอจึงจะทำได้นี่จึงเหมือนกับการ บังคับช้างที่ตกมัน และเมื่อมีการบังคับเช่นนั้น มันก็ต้องมีการเจ็บปวดเป็นธรรมดา มีความยากมีความลำบากอย่างยิ่ง จึงต้องมีธรรมะอุปกรณ์ต่อไปคือขันติ อดกลั้นอดทน รอได้คอยได้ จนกว่าจะสำเร็จประโยชน์ ในกรณีอย่างนี้มันเป็นการอดกลั้นอดทนต่อการบีบคั้นของกิเลสซึ่งเป็นความเจ็บปวดอย่างยิ่ง แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องอดทนให้ได้ ทีนี้เพื่อไม่ให้ต้องอดกลั้นอดทน มากเกินไป ก็มีจาคะ คือคอยสละออกสละออกในสำหรับสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในใจ คือสิ่งที่เป็นอุปกรณ์ของปัญหาหรือความทุกข์นั่นเอง มันก็รูรั่วคอยระบาย สิ่ง ในนั้นออกไปทีละน้อยละน้อยอยู่เป็นประจำ ในที่สุดก็สำเร็จประโยชน์ สรุปสั้นๆว่ามีธรรมสัจจะ ข้อแรกในการที่จะละ การ ทิ้งเหล้าหรือทิ้งบุหรี่ก็ตามใจ แล้วก็มีข้อถัดมาคือทะมะบังคับให้ทำอย่างนั้น และเมื่อบังคับมันก็มีเจ็บปวดก็ต้องมีทำข้อถัดมาคือขันติ ซึ่งอดทนอย่างยิ่ง เพื่อเพื่อให้อดทนได้ไม่ต้องล้มละลาย ก็มีการไขรูรั่วให้มันระบายออกไป คือทำทุกอย่างทุกประการแม้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นการช่วย ให้การละนั้น ง่ายข้าว นี่แหละขอท่านทั้งหลายได้สนใจว่า เรา ตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติในลักษณะอย่างนี้ ธรรมะทั้งหลายมีไว้ให้เลือกพอ สำหรับจะเป็นตัวธรรมสัจจะข้อใดข้อหนึ่ง แล้วก็ยังมีให้เลือกพอสำหรับจะเอามาเป็นธรรมะอุปกรณ์หรือธรรมะเครื่องมือ ทีนี้ก็จะกล่าวระบุเฉพาะฆราวาสธรรม ฆราวาสธรรม เป็นธรรมอัน จำเป็นโดยเฉพาะสำหรับฆราวาส จึงได้นามว่าฆราวาสธรรม แต่ว่ามีความกว้างหรือมีความลึก กันอยู่เป็นชั้นๆอย่างน้อยสักสามชั้น ขอให้ตั้งใจฟังให้ดี ฆราวาสธรรม สำหรับทำความเจริญในความเป็นฆราวาส นี่เป็นข้อแรก ฆราวาสธรรมเป็นธรรมจำเป็นสำหรับ ความเจริญของฆราวาสในทุกกรณี จะทำนาทำสวนจะทำกิจการใดๆก็ใช้ธรรมะสี่ประการนี้ คือมีสัจจะ อธิษฐานจิตลงไปว่าจะทำอะไร ครั้นแล้วก็มีธรรมะบังคับตนให้ทำสุดความสามารถ และมีขันติอดกลั้นอดทนได้ต่อความเจ็บปวด ที่จะเกิดขึ้นมา หรือรอได้คอยได้กว่าผลจะเกิดขึ้น แล้วก็มีจาคะระบายสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อสิ่งนั้น ออกไปจากจิตใจอยู่เป็นประจำธรรมะสี่ประการนี้จำเป็นสำหรับฆราวาสยิ่งกว่าสิ่งใด จึงมีพระบาลีกล่าวไว้ อีกข้อหนึ่งว่าอิงคะอัญเยปิปุจฉัสสุ ปุถูสมณะพรามเนยทิสัจจาธรรมาจาคาขันตยาปิโยทวิชติ มีใจความว่าไม่เชื่อก็ไปถามพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นดู ที่ว่า ยังมีธรรมะอะไรสำหรับฆราวาสที่ดียิ่งไปกว่า สัจจะธรรมะ ขันติและจาคะ นี่พระพุทธเจ้าท่านทรงท้า ว่าธรรมะสำหรับฆราวาสก็มีธรรมะสี่ประการนี้เป็นธรรมะสูงสุด ฆราวาสที่ต้องการจะละอบายมุขก็ใช้ธรรมะ หมวดนี้ เป็นหลักเป็นประธาน และในการที่จะปิดกั้นทิศทั้งหก ไม่ให้เกิดเป็นโทษขึ้นมา ก็ใช้ธรรมะนี้เป็นหลักเป็นประธาน แม้ที่สุดแต่การ สร้างเนื้อสร้างตัวก็จะใช้ธรรมะนี้ แม้ที่สุดแต่ว่า เราจะแก้ไขเศรษฐกิจตกต่ำ ของชาติก็ต้องใช้ธรรมะข้อนี้ คือมีความจริงใจที่จะทำเช่นนั้น ก็มีการบังคับให้ทำเช่นนั้น มีการอดทนรอได้คอยได้กว่าจะสำเร็จ แล้วก็ระบายสิ่งที่เป็นข้าศึก ออกไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยอยู่เรื่อยไป ก็สามารถจะทำกิจการอันใหญ่หลวงนั่นได้ ขอให้พิจารณาดูให้ดี นี่เรียกว่าฆราวาสธรรมสำหรับทำความเจริญ ให้แก่ฆราวาสโดยตรง ทีนี้ประการที่สองฆราวาสธรรม สำหรับฆราวาสจะทำตนให้พ้นจากความเป็นฆราวาส ฟังดูก็แปลกว่าฆราวาส มีหน้าที่ที่จะทำตนให้พ้นจากความเป็นฆราวาส คือไปสู่ภูมิของอริยชน ก็ยังจะต้องใช้ธรรมะสี่นี้ปฏิบัติ ตนในธรรมะทั้งสี่นี้ เป็นฆราวาสที่มีความเจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนเต็มสุดของความเป็นฆราวาส แล้วก็จะเลื่อนขึ้นไปสู่ภูมิชั้นของอริยชน สรุปว่ามันเป็นธรรมสำหรับฆราวาสจะพ้นจากความเป็นฆราวาส และจะไม่ให้เรียกชื่อว่าฆราวาสธรรมอย่างไรกัน ให้ดูต่อไปธรรมะสี่ประการนี้ สำหรับ ก้าวหน้าต่อไปอีกเพื่อบรรลุมรรคผลและนิพพานในที่สุด การปฏิบัติทุกอย่างทุกขั้นตอนเพื่อพระนิพพานก็อาศัยสัจจะความจริงใจธรรมะบังคับตนให้กระทำเช่นนั้นขันติอดกลั้นอดทนเมื่อต้องกระทำเช่นนั้นจาคะระบายสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่กัน ออกไปเสียให้หมดสิ้น ในการที่ปฏิบัติธรรมะขึ้นมาถึงขั้นเป็นพระโสดาบัน ก็ยังจะต้องใช้ธรรมะนี้อีกต่อไป กว่าจะเป็นพระโสดาบันก็ใช้ธรรมะนี้ ท่านเป็นแล้วก็ยังคงใช้ธรรมะนี้เป็นพระสกิทาคาแล้วก็ยังใช้ธรรมะนี้เป็นพระอนาคาแล้วก็ยังใช้ธรรมะนี้จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เพราะว่าการบรรลุธรรมะตามลำดับนี้ก็คือการพิจารณา สามัญลักษณะ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเรื่องเดียวเท่านั้นเรื่องเดียวเท่านั้น จึงแต่เพิ่มให้การเห็นนั้นมากเข้าหนักเข้าลึกเข้า แล้วก็บรรลุธรรมสูงขึ้นมาตามลำดับ ธรรมะที่เป็นตัวการคือการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ยิ่งเจริญงอกงามขึ้นโดยการใช้ธรรมะสี่ประการนี้คือมีสัจจะในการที่ทำเช่นนั้นมีธรรมะ บังคับให้ทำเช่นนั้นมีขันติ อดกลั้นอดทนในการทำเช่นนั้นแล้วก็สละสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ ความเจริญนั้นๆออกไปเสียทุกอย่างทุกประการ นี่เรียกว่า ฆราวาสธรรมเป็นธรรมะในฐานะเป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือโดยตรงอย่างที่กล่าวมาแล้ว มีธรรมะอื่นเช่นอิทธิบาททั้งสี่ประการเป็นต้นก็มี หน้าที่ในฐานะเป็นเครื่องมือหรือเป็นเครื่องทุ่นแรงหรือเป็นอุปกรณ์ในหน้าที่อื่นๆธรรมะตัวการที่จะทำหน้าที่โดยตรง กับธรรมะอุปกรณ์หรือธรรมะเครื่องมือจะต้องไปด้วยกันอย่างกลมเกลียวกันเช่นนี้ เหมือนอย่างกองทัพ จะต้องมีทั้งกองรบ และกองช่วยรบ ตัวธรรมสัจจะเป็นกองรบ ธรรมะอื่นๆประกอบกันนั่นเป็นการเป็นกองช่วยรบ ถ้าไม่มีทั้งกองรบและกองช่วยรบ อย่างครบถ้วนทุกประการแล้วการรบก็เป็นไปไม่ได้ ส่วนการรบกิเลสนั่นก็เป็นอย่างเดียวกันนี่แต่ว่าต้องลึกซึ้งต้องละเอียดประณีตสุขุม มากกว่านั้น จะรบกิเลสตัวไหนก็มีธรรมสัจจะซึ่งเป็นคู่ปรับกับกิเลสตัวนั้น ต้องมีธรรมสัจจะตัวนั้น เป็นคู่ปรับเฉพาะหน้า แล้วก็มีธรรมะเป็นอุปกรณ์ต่างๆอีกมากมายตามที่ควรจะมีแล้วก็รบ กิเลสนั้นได้ สรุปความสั้นๆว่า มีธรรมสัจจะข้อแรก เป็นตัวการ แล้วมีธรรมะที่เหลืออีกสาม คือธรรมะขันติจาคะเป็นองค์ประกอบเป็นอุปกรณ์ มีอิทธิบาททั้งสี่ เป็นเครื่องทุ่นแรง ก็จะประสบความสำเร็จ ชีวิต ของคนแต่ละคน จะต้องมีปัญหา ชนิดที่จะต้องมีธรรมสัจจะ ข้อใดข้อหนึ่งเป็นเครื่อง แก้ปัญหา เป็นคู่ปรับ กันกับปัญหานั้นโดยตรง แล้วก็มีธรรมะอุปกรณ์ โดยเฉพาะคือฆราวาสธรรมสี่ หรืออิทธิบาทสี่ แล้วแต่กรณีมาร่วมมือกันกระทำปัญหานั้นให้หมดไป เรารอดได้เพราะมีธรรมะ ธรรมสัจจะเนี่ยเป็นเครื่องเจาะแทงข้าศึกโดยตรง และมีธรรมะหมู่หนึ่งเป็นอุปกรณ์ในการทำให้ได้ง่ายขึ้น และมีธรรมะหมู่หนึ่งเป็นเครื่องทุ่นแรง ให้ทำได้โดยไม่เหลือวิสัย รวมกำลังกันแล้วก็จักขจัดปัญหานั่นได้ เราแต่ละคนก็มีเรื่องเฉพาะตน ดังนั้นจึงมีอิทัปปัจจยตาเฉพาะตนเป็นคนคนไป หรือเฉพาะกรณีเป็นกรณีไป ในกรณีนี้ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะ ทำผิดในกฎอิทัปปัจจยตาข้อไหน ก็ต้องแก้ไขเฉพาะ อิทัปปัจจยตาข้อนั้นให้ถูกคือประพฤติปฏิบัติให้ถูกตามกฎอิทัปปัจจยตาข้อนั้น แล้วก็จะแก้ปัญหาได้ นี่มันเป็นเรื่องเฉพาะคนเฉพาะราย บุคคลคนนั้นในกรณีนั้นจะต้องมีธรรมสัจจะเฉพาะ ปัญหาของตนเป็นกรณีกรณีไป อาตมาเห็นว่าแม้ลูกเด็กๆก็ควรได้รับคำสั่งสอนชี้แจง ให้รู้จักวิธีการอันนี้ ถ้าได้รับการอบรมสั่งสอนมาแต่เล็กๆให้รู้จักใช้ธรรมะตัวการ แก้ปัญหาใช้ธรรมะอุปกรณ์และทุ่นแรงเป็นเครื่องประกอบ เขาจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ เขาจะมีการเล่าเรียน ที่สะดวกได้ ก้าวหน้าได้ง่าย แล้วก็จะดำเนินชีวิต หลังจากการศึกษาเล่าเรียนให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี สามารถจะบรรลุนิพพานได้ทันในชาตินี้ เพราะมีการใช้ธรรมะอย่างถูกต้อง ตามกฎอันแท้จริงของธรรมะ โดยเฉพาะมีความแตกฉานในเรื่องอิทัปปัจจยตา รู้จักอิทัปปัจจยตาเฉพาะกรณีของตนของตนแล้วก็แก้ไขได้โดยง่าย ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เรามียาทั้งตู้หรือทั้งห้องเต็มไปด้วยยา แต่เราก็กินขวดเดียว ยาอย่างเดียว เนี่ยเป็นตัวธรรมสัจจะ เรามีหนังสือทั้งตู้และเต็มห้อง แต่เราก็อ่านเล่มเดียวเล่มนั้นก็เป็นธรรมสัจจะ ไอ้ยานอกนั้นหรือหนังสือนอกนั้นก็เป็นธรรมะอุปกรณ์ หรือจะเรียกว่าเครื่องทุ่นแรงก็ได้คือเป็นส่วนประกอบไม่ใช่ตัวการโดยตรง ยิ่งไปกว่านั้นอีกก็ควรจะทราบว่าไอ้ตัวธรรมะที่จะเป็นธรรมะตัวการ หรือเป็นธรรมะอุปกรณ์นั้นสับเปลี่ยนกันได้ เช่นคำว่าสัจจะ เป็นอุปกรณ์ในการละหรือในการเจริญธรรมะ ข้อใดข้อหนึ่ง หรือจะเป็นตัวการในเมื่อต้องการจะมีสัจจะ ก็ต้องเจริญธรรมะเพื่อให้มีสัจจะโดยมีธรรมะชื่ออื่นเป็นอุปกรณ์ ธรรมะชื่อเดียวกันนี่ในบางกรณีเอามาเป็นธรรมสัจจะหรือเป็นตัวการ ในบางกรณีก็ใช้อย่างเป็นอุปกรณ์หรือเป็นเครื่อง ทุ่นแรง สัจธรรมสัจธรรมมีมากมาย เต็มไปในพระไตรปิฎก แต่ในนั่นก็มีธรรมสัจจะให้เลือกเลือกเอามาเป็นตัวธรรมสัจจะเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะ ปฏิบัติเพื่อดับทุกข์เฉพาะกรณี นี่เรียกว่าในพระไตรปิฎกทั้งหมดจึงเป็นสัจธรรมทั้งหมดนั่นก็มีธรรมสัจจะ ไว้ให้เลือกเอาข้อใดข้อหนึ่งมา เป็นธรรมะหลักหรือเป็นตัวการที่จะแก้ปัญหา แล้วก็เลือกธรรมะชื่ออื่นมาเป็นธรรมะอุปกรณ์ ให้แก้ปัญหาได้โดยสะดวก ไม่ไม่ไม่ยากจนเหลือวิสัย และมีความสุขได้พร้อมกันไป แม้ในขณะที่ทำการปฏิบัติธรรม เพื่อแก้ปัญหา ในที่สุดนี้หวังว่าท่านทั้งหลายจะรู้จักใช้ ธรรมสัจจะ และธรรมะอุปกรณ์ ให้ถูกต้องตามควรแก่กรณี เมื่อจะละอะไรแม้ที่สุดแต่ว่าจะละบุหรี่ ก็ต้องมีธรรมสัจจะในการละ แล้วก็มีธรรมะ บังคับให้ทำให้ได้อย่างเคร่งครัดบังคับเหมือนอย่างควานช้างฉลาด บังคับช้างที่ตกน้ำมัน เพราะจิตนี่มันกลับกลอกยิ่งกว่าสิ่งใด แล้วก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีความเจ็บปวดเพราะความบีบคั้นของกิเลส ก็อดทนได้ การอดทนอย่างอื่นก็ต้องอดทน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการอดทนต่อการบีบคั้นของกิเลส การอดทนต่อความเจ็บไข้ต่อ อากาศหนาวร้อนต่อคำด่า นินทาเป็นต้น ก็ยังไม่รุนแรงเท่ากับการอดทนต่อการบีบบังคับของกิเลส หรือถ้าจะกล่าวทางหนึ่งก็ว่า ความอดทนใดๆมันไปสรุปรวมอยู่ที่ อดทนต่อการ บีบบังคับของกิเลส เช่นอดทนการทำงาน ก็เพื่อขจัดความขี้เกียจให้หมดไป อดทนต่อความเจ็บปวด ก็อดทนต่อความรู้สึก เจ็บปวดเพราะเห็นแก่ตน อดทน ต่อ คำด่าคำนินทา ก็เพราะว่ากิเลสมันเป็นผู้ออกรับสำหรับจะเจ็บปวด ถ้าอดทนต่อการบีบคั้นของกิเลสได้แล้วก็ย่อมจะอดทนได้ต่อสิ่งทุกสิ่ง นี่จาคะจาคะมีการกระทำชนิดที่เป็นการระบาย หรือเป็นรูรั่วที่จะให้ สิ่งไม่พึงปรารถนารั่วออกไปจากจิตใจเป็นลำดับเป็นลำดับ เช่นการสวดมนต์ภาวนา เจริญสมาธิเป็นประจำวัน แม้ที่สุดแต่การทำบุญให้ทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทุกอย่างที่เป็นกิจวัตรประจำวันที่ควรจะทำได้ เหล่านี้ก็เป็นเสมือนรูรั่วที่ระบายสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในใจ ให้ออกไปจากจิตใจอยู่ทีละน้อยทีละน้อยตลอดไป ดังนั้นสิ่งที่จะต้องอดกลั้นอดทนมันก็มีน้อยเข้า ไม่มีการบีบบังคับจิตใจมากเกินไปจนทนไม่ไหว เป็นอุบายถ่ายเทกันอยู่อย่างนี้นั่นสัจจะ ทำให้ตั้งใจทำจริง ธรรมะบังคับให้ทำจริง ขันติอดกลั้นเมื่อมันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น จาคะคอยระบายโดยรูรั่วไขออกอยู่เสมอ ไม่สิ่งที่เป็นกิเลสหรือเป็นเชื้อของกิเลส บีบคั้นหรืออัดแน่นอยู่ในจิตใจมากเกินไปทำอย่างนี้ได้ก็จะสำเร็จประโยชน์ ในการที่จะอยู่เป็นฆราวาส เต็มตามความหมายของความเป็นฆราวาสเป็นยอดของฆราวาส หากขั้นแล้วก็จะ ก้าวต่อไปจนถึง ความพ้นจากความเป็นฆราวาส ฆราวาสอาศัยฆราวาสธรรมสี่นี้เพื่อความพ้นจากความเป็นฆราวาส ตามกฎแห่งวิวัฒนาการ แล้วก็ยังจะใช้ธรรมะสี่ประการนี้ เพิ่มความก้าวหน้าแก่การเห็นธรรมะ ในขั้นบรรลุมรรคผลคือการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกขั้นทุกตอน ซึ่งแต่ละขั้นตอนจะต้องใช้ธรรมะสี่ประการนี้เป็นธรรมะอุปกรณ์ หรือใช้อิทธิบาททั้งสี่เป็นธรรมะเครื่องทุ่นแรง ผู้ใดสนใจ ที่จะถอนตนออกจากความทุกข์ ก็จงรู้จักปัญหาของตน เลือกธรรมสัจจะข้อใดข้อหนึ่งมาเป็นเครื่องฟาดฟันปัญหานั้น และมีธรรมะที่เป็นอุปกรณ์ หรือเป็นเครื่องทุ่นแรงอย่างครบถ้วนพอตัว หากก็จะได้รับประโยชน์สมตามที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา หวังว่าท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลายจะมีความความเข้าใจ ในการที่จะมีธรรมะที่เป็น ธรรมสัจจะ และมีสัจธรรมอื่นๆเป็นอุปกรณ์แล้ว ทำความก้าวหน้าให้แก่ตน มีความสุขอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ